เมืองอีสาน
โอ้มาลัยบุญหนุนนำให้มาพบเจ้า มาพ่อผู้สาวเอวบางยิ้มนางสดใส นั่งพัวเขาตอ เป็นดอกมือร้อยมาลัย เผลอมองยามใจ ตรึงใจพี่ทุกเว ลา
ศูนย์รวมใจมาลายสายใยผูกพัน
ไหว้พระอรหันต์ในวันมาฆ บูชา
ประเพณี ที่มีสืบต่อกันมา
ชาวฟ้าอยากสืบสานงานบุญแห่มาลัยข้าวต่อ ชาวฟ้าอยากสืบสานจนร่วมงานแห่มาลัยข้าวต่อ
โอ้มาลัยบุญหนุนนำให้มาพบพี่ ถูกพ่อคนดีแอบมองจนน้องหวั่นไหว นั่งพัวเขาตอกเป็นดอกมือร้อยมาลัย เผลอคิดไปไกล มอบใจให้พี่ดูแล
ศูนย์รวมใจมาลัยสายใยผูกพัน
ไหว้พระอรหันต์ในวันมาฆบูชา
ประเพณี ที่มีสืบต่อกันมา
ชาวประหยัดสืบสานงานบุญแห่มาลัยข้าวตอก
ชาวประหยัดสืบสานจนร่วมงานแห่มาลัยข้าวตอก
สวยงามมากค่ะ อ่อนช้อย แต่จังหวะก็สนุกสนานนะคะ นางรำชุดนี้สวยงามมากนะคะ ขอบคุณนางรำทุกท่านค่ะ ชุดต่อไปนะคะ ชุดที่สามเลยค่ะ เป็นการแสดงประกอบเพลงรื่นเริงกลองยาวนะคะ สวแท้จริงแต่แข็งแรงนะคะ เชิญรับ ยอดมากค่ะ ไม่บอกไม่รู้นะคะว่า เจ็ดสิบ อัพนะคะ บ่งบอกให้รู้ว่าพวกเรานั้นแข็งแรงเพราะเราออกกำลังกายนะคะ จากชมรมรำไทยไลน์แดนซ์พระราชวังสนามจันทร์สมาคมผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครนครปฐมค่ะ จบช่วงที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ช่วงที่สองเราก็จะปล่อยอีกสามชุดเช่นเดียวกันค่ะ ชุดที่สองในเพลงเอ่อเอ่อช่วงที่สองชุดแรกเป็นการแสดงระบำทวารวดีศรีปฐมนะคะ ประดิษฐ์ท่ารำโดยดรภัคพรหอมนานนะคะ ถ้าท่านอยู่ในที่นี้ก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชานาฏศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ เครื่องแต่งกายและท่ารำบางท่าเราได้แนวคิดมาจากภาพแกะสลักและภาพปูนปั้นที่ค้นพบในสมัยทวารวดี และการแสดงนี้จะไม่มีเนื้อร้องนะคะ มีแต่ทำนองแล้วก็เราจะรำตามจังหวะดนตรีนะคะ ส่วนชุดที่สองนะคะจะเป็นการแสดงประกอบเพลงปักใต้บ้านเราค่ะ ปักใต้บ้านเราเป็นบทเพลงที่เล่าถึงเสน่ห์เมืองปักใต้ ใครที่นั่งอยู่ณที่นี้ที่เป็นคนใต้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เราระลึกถึงกันนะคะ ไม่ว่าภาคไหนๆนะคะ ในประเทศไทยนะคะ ขับร้องโดยนะคะ เอกชัยศรีวิชัย แล้วก็อาจารย์นิรันดร์จันน้อยนะคะ เป็นอาจารย์มัธยมสุราษฎร์ธานีนะคะ เป็นผู้ประดิษฐ์ท่าเต้นนะคะ ส่วนชุดสุดท้ายในช่วงที่สองนี้ชุดที่สามเป็นการแสดงประกอบเพลงทั้งเบิ่งทั้งมอง เพลงนี้สนุกนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพลงทั้งเบิ่งทั้งมองนั้นขับร้องโดยแอนนาอริสา การแสดงชุดนี้เป็นการแสดงในรูปแบบของการแสดงลายรำและลายแดนซ์ค่ะนะคะก็ขอ ให้ทุกท่านรับชมและร่วมสนุกกับพวกเราได้เลยนะคะ ขอเชิญชมค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้เขาออกมาก่อน อืม